หมู่บ้านช้างวันนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์ครับ
โอ้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะแม่แม่ สวัสดีทุกท่านนะคะ
เอาละครับ
ตรงนี้คือวัดแจ้งสว่างนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามา
ใช่ ถ้าพร้อมแล้ว
อ่ารับชมนะคะ
ให้สัญญาณครับ
บรรยากาศนะคะพิธีการบวงสรวง
หนึ่ ง สองสาม
โอ้
โอ้ ได้ไหมอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมอ่า รออีกทีนะครับขอรออีกทีครับช้างพ้องช้าง
สวยมากนะคะสวยมาก
โดนท้อง
พ้องตลอดควานช้างพ้อง
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่พี่น้องเลยแต่
นะฮะ ยกค้างนะพี่นะสามยกค้างนะพี่นะสามยกค้างนะครับยกงวงนะครับครับอีกหนึ่งรูปครับอ่าขอเก้าอี้ขอเก้าอี้ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สักครู่นะคะสักครู่นะคะ
เอาละครับผมโอ้ โดนมาแล้วฮะสั่งมาจาก S F L A
ก็หลาย
ค่ะ
เออ อะไร F L A อ้าวโอ้โหหันไปข้างหลังที่ตื่นเต้นกว่าฮะดูกล้องครับ
ได้มือหนึ่ง
ใช่ค่ะโอ้ต้องหลบด้วยเดี๋ยวต้อง
อ่ะ
ไปบังเขา
ดูได้แต่อยู่แนวนี้ครับเอาละ
เออ
ได้
ครับผม
เยอะมากค่ะ
เราจะมา
ได้นะพี่โด่ง
เยอะมากเลยนะ
สร้าง
ได้
คะ
ประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับถ้าพร้อมส่งสัญญาณมาครับผมจะนับให้นะครับควานช้างสามและยกค้างนะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วสัญญาณครับพร้อมครับหนึ่งสองสามชู
เย้ตบมือหน่อยค่ะ
ค้างไว้
สาธุ
ค้างไว้ครับค้างไว้ครับอ่าค้างไว้
สาธุสาธุ ค้างไว้
สาธุ
ครับผม
สวยๆนะน้องนะ
สาธุค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
สาธุสาธุนะคะ
โอ้ไหมอีกหนึ่งรอบไหม ทางนี้โอเคไหม อ่ะขออีกรอบครับอ่ะขออีกหนึ่งรอบนะครับพี่นะ ขอหนึ่งรอบนะครับทีนี้บอกว่าทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะพอรอบนี้เสร็จแล้วขอไปยืนตรงนั้นให้ทุกคนถ่ายรูปให้ได้ไหมเป็นไปได้อ่าอยู่หลังพระเกจินะอ่าเดี๋ยวจัดให้โอเคไหมฟังผมทุกคนเข้าเฟรมหมดอ่า
เดี๋ยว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 
อ่ะอีกหนึ่งรอบนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ช้างเผือก
พร้อมนะครับ
กี่เชือกแม่
หนึ่ง ค้างไว้น้องโอ้
โอ
สวยงามรอ้บนี้
เป็นภาพที่สวยงามมากๆค่ะ
โอ้ชูไว้ชูไว้ สุดยอดสุดยอดโอ้มีคำนับให้ด้วย
สาธุสาธุค่ะนะคะ
ผ่านไหมครับ
นี่นะคะ พิธีการบวงสรวง
เฟรมต่อไปอ่ะทุกคนก็ค่อยเดินนะฮะพระเกจินั่งเฉยๆครับ
ช่วยเก็บ
มีแต่รอๆนะคะ
ผมอ่ะทุกคนมาครับมาอยู่ด้านหลังทุกคนครับมา
มีแต่รอๆใช่เลยนะคะ เดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำให้นะคะแม่ลี่
มาสร้างภาพประวัติศาสตร์ด้วยกัน
เดี๋ยวหนูนำให้
ใครอยากถ่ายภาพเดินตามพี่ชาติไปเลยค่ะ
อย่าชนพระ มาเลยครับใครอยากถ่ายรูปมาเลย
เดินตามพี่ชาติไปเลยค่ะ
เดี๋ยวใช้กล้องกลางมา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 อยู่ด้านหลัง
สามารถถ่ายรูปได้ตอนนี้นะคะ
เชิญนิมนต์เลยครับพระอาจารย์ทุกรูปครับมามาไหนๆก็เฟรมเดียวแล้วครับทุกคนครับญาติโยมมา
สามสิบ
มาเลยครับผมมา
สามสิบเอ็ดเชือกไหม
มาครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใช้กล้องกลางเดี๋ยวพี่เขามีส่งให้
สามสิบเอ็ดเชือกไหมแม่แม่
ในเพจอาจารย์ไก่นะครับผม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
นะ
หนึ่งสองสามสี่
ไปขอกันนะคะสำหรับใครที่ถ่าย
อ่า
ห้าหก
รูปกันไม่ทัน
ให้เข้าไปในเพจ
เจ็ดแปด
นะคะ
อาจารย์ไก่นาลียืนอยู่ทำไมคะคุณมานี่สิคะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เดี๋ยวสิคะไม่รู้จะอยู่มุมไหนมุมนี้
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
มา
พระ
สองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อยู่กับผมเนี่ยฮะเออ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
เดี๋ยวรอเฟรมไทม์ก็ได้
มาครับมาครับ
เอ้า
ค่ะอันนี้ให้ประชาชนทั่วไปก่อน
สามสิบหรือสามเอ็ด
อ่า
เดี๋ยวมีเฟรมไทม์อีกอันนี้คืออาจารย์ไก่นะ
อ้าวข่อยขึ้นมาสามเอ็ด
อามาอาจารย์ไก่
คะที่ทำพิธี
พวดลบอยู่
ไปตรงกลางเลยฮะ
ในวันนี้นะคะ
ข้างหลังต้นอันข้างหลังพญานั่นแหม่ตัวหนึ่งนั่นแหม่
อาจารย์ไก่ไปตรงกลางฮะอาจารย์ไก่มหาพุทธเวศครับเจ้าพิธีในวันนี้ครับผมนะ
สามเอ็ดลบลบยุดนั่นแหม่ลองนั่นแหม่ยาย
ใช่ค่ะ
อ่า
สามเอ็ดบอ เอาแม่แม่หนูนับได้สามเอ็ดแต่ว่ายายบอกว่านับได้
ขอถอยหลังคนละหนึ่งเก้าค่ะ
นั่นเชือกหนึ่งเขาขยับไปด้านหลังไงมุมนั้น
ซ้ายมือออกค่ะถ้าเห็นโอ๋รบกวนถอยหลัง
อ่ะใครอยาก
น่ะมุมนั้นน่ะ
ไปด้วยค่ะ
ถ่ายเข้ามานะครับนะ
เออมุมนั้นแห เออสามสิบเอ็ด
มาแล้วเฟรมเดียวนะฮะมาเลยครับใครอยาก
สามสิบเอ็ดนะคะ
สามสิบสองเขานับได้สามสิบสอง
ร่วมถ่ายมาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับเฮียเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาสามสิบสองสามสองอยู่ไหน แม่เขียว
พระอาจารย์
จะ
นับได้
ครับอยู่ตรงนี้ครับข้างๆนี่ฮะมามา
นับเบิ่งได้จะนับคนจะมา มานับไหม
ด้านนี้ค่ะ
เออ
สอง
เฟรมประวัติศาสตร์
ขอความกรุณา
สามสิบ
นะครับ
ถอยหลัง
เอ็ด
ผมนะ
เลยค่ะ พี่คะถอยหลังนิดนึง
อะไรอีกล่ะ
แปดเก้า
ค่ะขอขอโทษค่ะ
เอาถอยหลังถอยหลัง
สิบสิบเอ็ด
ขอถอยหลังนิดนึง
ถอยหลัง
สิบสองสิบสาม
นะคะ
ใครอยากถ่ายมาเลยครับเฟรมเดียว
แม่เขียวได้สามสองหนูได้สามเอ็ดย่ายสาม
โทษนะคะ
ส่วน
สิบ
ขอถอยหลังนิดนึงแป๊บนึงนะคะขอถอย
กล้อง กล้องไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาจากเพจอาจารย์ไก่ครับไม่ต้องห่วง
มันจะออกตัวไหนบัดนี้ แม่นี่
ได้ไหม
การถ่าย
จะเสี่ยงโชคพรุ่งนี้จ้า
มายืนในเฟรมครับเดี๋ยวไปดึงจากเพจอาจารย์ไก่นะ
เนาะ สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดโอ้ยเลขจะออกสามสิบสองค่ะ
อ่า มาครับ
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดค่ะแม่เขียวนับก็ถือ
นอกจากนี้ไม่มีโอกาสแล้วนะครับผมนี่เชิญชวนเลยนะมาเลยครับ
เดี๋ยวเด้อไป
อย่าอายนะครับอายคุณไม่เป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเขาจะไปถามอีหลีว่าเท่าใด
ค่ะสาธุ
มาเลยครับ
คราวนี้อีกนิดนึงค่ะให้ให้เท่ากับฝั่งโน้นนะคะถอย
สาธุค่ะเฮงเฮง เฮงเฮงปังปังมันหมานค่
มาเลยครับใครอยาก
หลัง
ะ
จะถ่ายรูปครับใครก็ได้ถ้าอยากถ่ายเข้ามาครับ
เฮงเฮงปังปังมันหมานค่ะ
เก้าสามหนึ่งเด้อค่ะ
อ่า มา
เดี๋ยวเป็น
เด้อ
เวงอยู่ใน
รอบ
สวัสดีค่ะแม่สมใจ
ประวัติศาสตร์ครับผม
ๆเดี๋ยวเป็นรอบๆนะคะพี่ชาติโอเค
จ้า
ขอถอยหลังนิดนึงนะคะ
อุ้ย
โอเค
ไปสิฮอดบ้านแล้วนี่ก็มันมันมันถอย
นับ
อ่าพวกเราพนมมือพระท่านนั่งแล้วพวกเราพนมมือนะอ่าภาพสวยๆนะฮะ
แม่นค่ะพี่เขียวนับว่าตรงกันเจ้าคนค่ะ ยายยายบอกว่าสามสิบแม่เขียวว่าสามสองหนูว่าสามเอ็ดนะล่าสุดก็สามเอ็ดนะคะแม่แม่
นี่ฮะภาพสวยๆภาพสวยๆ
ทั้งหมดอ่ะ
ช้างเผือกสามสิบเอ็ดเชือกสามสิบเอ็ดเชือกนะคะ
ช้างเผือกแต่ไม่รู้ค่ะ บ่หานับยามมันผิดนะ
ถอยรูปนะคะ
สาธุบุญด้วยนะคะวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านนะคะ
รอโดนสักครู่ค่ะ
ที่มาร่วมงานนี้นะคะ
เอาคุณโอพูดไปครับผมไม่พูดผม
พ่อคุณแม่ค่ะ
เขารอโดนอยู่
ผมถ่ายรูปอยู่ฮะ
อ่า
ผมถ่ายรูปฮะ
ตอนนี้โอเค
การบวงสรวง
เรียบร้อย
ร้อยแปดเชือก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอโดนสักครู่นะคะโดนกำลังบินแป๊บนึง
รอโดนรอโดน ช่วงนี้คุณโอก็พูดคนเดียวครับผมทำยิ้มฮะเพราะผมอยู่ในเฟรมฮะผมจะ
สุดยอดเลยนะคะแม่แม่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่พูด
มากๆเลยนะคะแม่แม่ค่ะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
โอ้กำลังจะให้ทุกคนถ่ายภาพเพื่อสวยงามนะคะ
สามสิบสองหุ่นตัวหนึ่งอยู่ทางหลังหุ่นต้องใบ
ใส
อยู่ไส
สามสิบสองโอ้
โดนโอเคแล้ว
อยู่ไส
ท่องใบท่องใบท่องใบสามสิบสองค่ะแม่แม่
ค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยนะ
สามสิบสองบอก
ใส่ใส่ทองใบ
สามสิบ
เชียร์ข่อย
ตอนนี้
สอง
ใส่ทองใบ
เรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปแรก
พูดอยู่ข้างหลังพูดพูด
อ่
นะคะ
พูดพูดแนมเห็น
า
ต่อไป
อันนั้นอยู่
สามสิบสองเชือกนะคะ
กลุ่มนี้อยากจะเข้าไปถ่ายภาพไหม
ทั้งหมดมีสมบัติแต่มีเขียวนับเลขบ่ถือ
อ่าเอาอย่างไรเอาอย่างไร
โอเคโอเค อีกชุดหนึ่ง
ครับ
ใครที่เป็นพราหมณ์รบกวนในพิธีเลยค่ะ
ได้ทุกคนได้ทุกคน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าใช่พี่ทีเดียวเลยครับพี่ทีเดียวเลย
เอานับไหมเอานับไหม
อ่าขอชุดพราหมณ์ครับอ่าพราหมณ์ครับพราหมณ์มาเลยครับพราหมณ์ก่อนครับเซตต่อไปนะครับผมนะได้ทุกคนฮะเดี๋ยวผมจัดให้เพราะทุกคนอยากเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
นับไหมเอา สามสิบเอ็ดสามสิบสองนะคะแม่แม่เอานี้ไว้ก่อนเด้อ แม่แม่ค่ะ
ตอนนี้นะคะกราบนมัสการพระทุกองค์นะคะมาอยู่ด้านหลังร่วมเฟรมในพิธีได้เลยนะคะ
น้องโอครับ
ครับ
เฟรมต่อไปขอกราบนิมนต์พระทุกรูปมาที่นี่รูปนี้เลย
มันซับซ้อนแล้วมันแนมบ่ค่อย
ใช่ค่ะ
เออจ้ะนั่ง
อ่ามาเลยครับเชิญเลยครับ
พร้อมกับพราหมณ์ค่ะ
ยืนซับซ้อนค่ะแม่แม่
อ่าพราหมณ์ยังไม่เรียบร้อย
เอาพระก่อนพระก่อนโอเค
ขอพระเลยครับทุกรูปเชิญเลยครับเชิญเลยครับผมนะจะได้ทำทีเดียวครับ
น้องช้างทั้งหมดร้อยแปดเชือกไหม ร้อยแปดเชือกนะคะแม่แม่
อาจารย์การสกีว่าโอ้อย่าใช้คำว่าเชิญใช้คำว่านิมนต์
อ่าร้อยแปดเชือก ช้างเผือกสามสิบสอง
เอาขอโทษค่ะ
อาจจะมีหลุดบ้าง
ช้างช้างเผือกสามสิบ
นิมนต์
กราบนิมนต์ทุกรูปครับนี่
สองนะคะ รวมทั้งหมดมาร่วมงานร้อยแปดเชือกนะคะแม่แม่แล้วก็ช้างเผือกสามสิบสองเชือกนะคะ
จริงๆหลักๆคือพี่ชาตินะคะกราบนิมนต์พระเนี่ย
อ่านับได้ไหมไหมลืมลืม
เชิญครับกราบนิมนต์ครับกราบนิมนต์
อันไหนหลุดน้อง
ลืม
ทั้งสามร้อย
ลืม
ก็ช่วย
รูป
พ่อเออลืมปู่ทองใบ
พูดผิดนิดนึง
ยืนยืนซ้อนๆด้านหลังก็ได้ครับกราบนิมนต์ครับอ่า
นะคะปู่ทองใบหลบอยู่ด้านหลังนะคะสามสิบสองนะคะแม่ลี่สามสิบสอง
ครับผม โอ้อากาศก็หนาวหนาว อ่าครับเชิญครับเชิญครับ
พูดว่าอะไรกราบนิมนต์ใช่ไหม
กราบนิมนต์ครับทุกรูปครับ
เยอะนะคะเยอะ นะคะ แขกก็เยอะนะคะที่มาร่วม
กราบนิมนต์หลวงพ่อทุกรูปเลย
และถ้าพราหมณ์พร้อมก็ standby เลยนะครับพราหมณ์ต้องด่วนขุยนะ
นะคะ สาธุบุญด้วยกันนะคะเยอะมากเลยนะคะน้องช้างก็ อ่าทั้งหมดร้อยแปดเชือกนะคะ
กราบนิมนต์ครับโอ้โหช้างนี่
อ่า เป็นช้างเผือกสามสิบสองเชือกนะคะเป็นช้างเผือก
นิ่งมากเลยฮะ อ้อยอร่อยเขาอ้อยอร่อย
เอางี้
สามสิบสองเชือก
พี่ชาติคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาในลำดับต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตนับเลยถ้าพระเท่าไหนก็เท่านั้นแล้วก็ลำดับต่อไปเลย
ครับ ค่ะ อ๋อ อ๋อพระท่านไม่ได้ยินครับขอขอกราบนิมนต์ครับมาถ่ายรูปครับ
กราบนิมนต์
พระทุกรูปครับมาเลยครับมาเลยครับทั้งสามร้อยรูปนะครับมาเอาภาพประวัติศาสตร์ครับเป็นไงครับพี่ ได้อยู่นะ โอเคได้ได้ พระยืนด้านหลังเลยครับนะเดี๋ยวหมอประกำขยับข้างให้พระนะครับอ่า
พี่ชาติสักครู่นะคะพอดีอาจารย์ไก่จะต้องขอต้องขอของน้องโนคะอยู่ด้านหลังค่ะ
ครับครับผม อ่าเชิญครับ
อาจารย์
หมอประกำอยู่ข้างๆนะครับหมอประกำอยู่ข้างๆครับอ่าอยู่ผสมกันก็ได้ครับไม่เป็นไรเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านเก่งทุกรูปอยู่แล้วทุกคนอยู่แล้ว โอเคโอเคอ่าด้านนี้อ่าพระเดชพระคุณขอด้านหลังครับจะสวยครับไปอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้ขยับด้านหลังนิดนึงครับขยับด้านหลังนะครับเชิญไปด้านหลังเลยครับเนี่ยฮะมายืนซ้อนด้านหลังจะเห็นกว่าครับจะสวยกว่า
อากาศร้อนมาก ร้อนอบอ้าวนะคะอากาศ
พี่ชาติสักครู่ค่ะพี่สนคะ
ครับ
พี่สนอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค
โอ้ได้เรื่องแล้วพี่ได้เรื่องแล้วใกล้ได้เรื่องแล้ว
อ่ะเจอกันแล้วเรียบร้อย
โอเคสวยละสวยละ
เรียบร้อยไหม ใครให้สัญญาณคะ พี่เนตร พร้อมไหม
โอเค มองกล้องนี้นะครับที่ชูนะครับ หน่อยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ
หล่อมากสวยมากเลยนะคะ
้
เออ
สวยงามแท
หล่อ้มากสวยมากนะคะแม่แม่หล่อมากสวย
ใช่ใช่
แท
มากเลยนะคะ
โอ้เคนะโอเคค่ะ
สาธุบุญด้วยกันนะคะแม่แม่
ครับ พาม คิดอ่ะขอบคุณครับเหลือพระเกจิอยู่นะครับแล้วก็พามเข้ามาครับอ่าโอเค
ให้
ขอเชิญพามครับมา
นิมนต์พระท่านนั่ง
โอเค
พักผ่อนก่อน
ครับอ่า
อ่ะทีนี้พราหมณ์ค่ะเชิญค่ะ
เราปลอดภัยเพราะถ้าท่านนั่งอยู่เฉยๆไม่ให้ท่านลุกหลายรอบมาเราปลอดภัยไงเออเราปลอดภัยไง
กว่าอาจารย์
อ่ะเชิญพามครับด้านหลังครับทำเวลาครับพามครับทำเวลาครับเดี๋ยวเข้าสู่เลิกยามแล้วครับผมนะทำเวลาครับเดี๋ยวคิวเปิดเราค่อยว่ากันนะครับผมขอเชิญพามครับน้องโอไปอยู่ซ้ายขวาได้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ่า โอ้ดีฮะครบเลยวันนี้ เท่มากครับ เชิญพามครับมาเลยครับผม
คิดซะว่าซาวน่านะ โอกาสซาวน่าแบบนี้ไม่มี คิดซะว่าซาว
ดีที่สุดแล้วนะฮะ
เสียคักเด้
นะคะอ่ะ
บ่ได้แนมหลังเด้อค่ะแม่ๆค่ะบ่ได้แนมหลังเลยนี่โอ๊ย
รบกวนพราหมณ์นะคะ ที่จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ยายเจ็บเสื้อข่อยเด้
ให้ดูความเข้มขลังเพราะว่าที่นี่สมเด็จพระนเรศวรท่านมาของช้างที่นี่นะครับประวัติศาสตร์ถูกต้องนะ
เชิญค่ะเชิญพราหมณ์
อ่านะครับผมนี่เก่งประวัติศาสตร์มากนะครับผมนะ
มาไหมคะ
เชิญพราหมณ์ครบหรือยังครับนักรบโบราณมาประกบซ้ายขวาครับเพื่อสร้างความเข้มขลังครับอ่าครับผม
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับผมนะ
มีอีกไหมคะ
นี่ฮะ
โอเค
ถือครับเหมือนจะดึงดาบนะพี่นะเท่ๆเลยนะอ่านะครับผมเข้าพี่เข้าข้างเลยไปไปข้างหน้าเลยได้อ่าครับผมมาพราหมณ์เชิญครับพราหมณ์เชิญครับ
สาธุสาธุบุญด้วยกันค่ะแม่ๆสาธุบุญด้วยกันนะคะ ขอบคุณแม่ๆเช่นกันนะคะที่เข้ามานะคะ อ่า
อ่าครับผม
สาธุบุญด้วยกันนะคะทางช่องพี่อรทัยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สาธุสาธุค่ะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ศิษย์ลูกหาคุณครูบาอาจารย์ที่จะขอ ขออนุญาตทำการบวงสรวงครับ สาลจังสเส
เป็นบุญมากๆเลยนะคะที่
นังสพัน
นานๆนะคะ จะได้มีน้องช้างมารวมกันนะคะนับถึงร้อยกว่าเชือกเลยนะคะร้อยแปดเชือกนะคะ
ทุงนาริทังนุภาโว
ในครั้งนี้นะคะ
สตาลคาตุติภริตวานเนตังพเนตา
อืม
อาเวเทตาจิตตาภริตังพนันตุ สักขิกา เมจโล เปกิริสิขลตาเต จันตาริเค วิมา เนทีเป รัตเทจักาเมตรุวนะขหะเมเคหะวัตถุหิวิเขเต ภุม